Umbrella ของ ยูฟาร์ม เนี่ยจะต้องเข้า concept ที่เรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ natural นะครับคือใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับก็อันนี้ก็เป็นเดิมทีเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มจากไก่เบญจานะครับวันนี้ก็ตัวที่สองนะครับก็คือตัวชีวาพอร์กนะครับเราก็คิดว่าอนาคตแน่นอนเราต้องพัฒนาตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับชีวาพอร์กเนี่ยผมขอให้ละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าที่มาของชีวาพอร์กเนี่ยก็คือเป็นแผนในการพัฒนานะครับสิ่งที่เป็นตัวเนื้อสัตว์ที่เราบอกว่าค่อนข้างยากนะครับเราเลยใช้เวลา ร่วมห้าปีนะจริงๆเกินห้าปีนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับในการทำอย่างไรเนี่ยครับให้หมูเนี่ยจากที่เป็นหมูปกติหมูธรรมดาที่เราทานกันเนี่ยเป็นหมูที่มีลักษณะพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ทางทีมของเราเนี่ยก็ไปพัฒนาสายพันธุ์หมูใหม่พัฒนาคัดเลือกสายพันธุ์ใหม่ให้ได้เป็นสายพันธุ์พิเศษนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ตัวไขมันของหมูเนี่ยสามารถเก็บตัวโอเมก้าสามเนี่ยให้ได้ดีขึ้น อันนี้อันนี้ตัวสายพันธุ์นะครับขณะเดียวกันเนี่ยตรงถ้าเกิดท่านที่อยู่ในวงการเนี่ยจะเข้าใจว่าพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยมันจะค่อนข้างยากมากนะครับอันนี้ก็ใช้ความรู้นะครับในของทีมงานต่างๆในการพัฒนาขึ้นมา อันที่สองคืออาหารครับเราเข้าใจ concept ของ you are what you eat นะครับในอาหารเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเสริมนะครับโดยใช้ flaxseed flaxseed นะครับตัวแล้วก็ fish oil แล้วก็สาหร่ายทะเลน้ำลึกเนี่ยนะครับเป็นองค์ประกอบอันนึงในการสร้างโอเมก้าสามนะครับแล้วก็ทำให้ตัวอาหารเนี่ยเรา make sure ว่าสิ่งที่ทานแล้วเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาอยู่ในไขมันหมู ทำให้บางทีเนี่ยแน่นอนครับวันนี้เราทราบอยู่แล้วว่าไขมันหมูเป็นสิ่งที่ดีแต่คนจำนวนหนึ่งก็ยังกังวลอยู่นะครับว่าไขมันหมูจะไม่ดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเนื่องจากเป็นความเชื่อในอดีตนะครับซึ่งตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าไขมันหมูเนี่ยไม่มี trans fat ซึ่งเป็นไขมันที่ดีเราก็เลยจะเสริมจากจุดที่มันกำลังอยู่ระหว่างเขาเรียกว่า turning point การเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของของของ consumer นะครับและเสริมสิ่งที่ดีเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ consumer เนี่ยมีความมั่นใจว่าหมูที่ท่านทานท่านไม่ต้อง worry นะครับและยังมีส่วนที่ดีเพิ่มขึ้นเปรียบเสมือนที่ท่านต้องทานแซลมอนและอยากจะได้โอเมก้าสามวันนี้มี option เพิ่มเติมคือสิ่งที่ท่านชอบอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อหมูนะครับว่ามีโอเมก้าสามได้ด้วยนะครับการเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่เป็นการเลี้ยงแบบเป็นคอกเดี่ยวๆเดี๋ยวนี้การเลี้ยงหมูของฟาร์มของเราเนี่ยจะเป็นเรียกว่าการครอบแบบขังรวมนะครับคือหมูมีอิสระอย่างยิ่งที่จะเดินไปเดินมาได้นะครับก็เป็นหลัก Animal Welfare Practice ที่ มีการอัปเดตอันใหม่นะครับเราก็ทำตามอันนั้นไปแล้ว นอกจากนี้นะครับความท้าทายอันหนึ่งก็คือการเลี้ยงหมูอันเนี้ยเราต้องการให้ให้ environment ของการเลี้ยงหมูเนี่ยดีที่สุดก็คือไม่ให้หมูป่วยเลยนะครับก็จะเป็นการใช้หมูชีวาพอกที่ไม่มีการใช้ยาอะไรเข้าไปเลยคือยาพวก antibiotic ทั้งหลายเนี่ยไม่มีการใช้เลยนะครับจนได้รับการรับรองของ NSF